มาดูคลิปนี้ค่ะมีคนดูเยอะมาก เขาบอกว่าเป็นภาพที่สะเทือนวงการไก่ทอดเกาหลีเลยนะ เพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นแรงงานไทยที่ไปอยู่ในเกาหลีใต้ แต่ว่าไปแบบไม่มีวีซ่านะจ๊ะ มาโชว์วิธีล้างไก่ แต่ว่าวิธีล้างของเขาเนี่ยใช้บาจา บาทา พลิกไก่กับพื้น พอชาวเน็ตแจ้งไปบอกว่าให้ช่วยลบด้วย เขาบอกว่าเขาไม่ลบค่ะ เพราะว่าปกติก็เป็นครีเอเตอร์ที่ทำคลิปอยู่แล้ว แล้วก็บอกว่าที่ทำแบบเนี้ยเพื่อยอดวิว แล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะ บอกว่ามันสายไปแล้ว ไม่รู้ว่าสาธารณสุขเนี่ยเห็นหรือยัง โดยมีหลายคนเลยนะคะเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าโอ้ยสงสารนายจ้างจังเลย บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องโดนตรวจสอบเหมือนกับโรงงานกิมจิเมื่อหลายปีก่อนอย่างแน่นอนเลย เจอแบบนี้แล้วก็งานเข้าแน่ๆ บางคนก็บอกว่านี่คือเขาคิดได้แค่นี้หรือเปล่า บางคนบอกว่าคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาอยากกลับบ้านเร็วๆหรือเปล่า อาจจะมีตั๋วให้เขาแล้วหรือเปล่าเนี่ยบางคนบอกว่าไม่ได้ต้องให้ตม.จองตั๋วให้ บางคนบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วว่างดกินไก่ทุกชนิดช่วงนี้ เห็นแบบนี้แล้วไม่ต้องใส่ผงชูรสแล้วล่ะ บางคนบอกอวสานไก่ทอดจ้ะ เปลี่ยนเป็นเมนูอย่างอื่นก็ได้นะ แต่ว่าระวังจะโดนไก่ตัวเดียวกัน บางคนบอกว่าโอ้โห เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกคอแข็งอ่ะ งดกินไก่ไปก่อนละกัน บางคนก็บอกว่าอ่ะ แล้วที่มีข่าวโรงงานปลากระป๋องที่เกาหลีอ่ะ สไตล์แบบนี้เลยหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าสงสัยยังไม่เคยเห็นคลิปโรงงานปลาหมึกอะสิ บางคนบอกอุ๊ยเห็นแล้วแบบตกใจมากเลยอะ จะทำอะไรน่าจะคิดถึงใจเขาใจเราซะบ้างเนาะ บางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมานี่คือฉันยังไงเนี่ย ชอบสั่งไก่ทอดมากินด้วยสิ บางคนก็บอกแบบนี้โดนกลับเมืองไทยแน่ๆ แม่คนเตือนเยอะ แต่เหมือนกับแบบว่าไม่สนใจอะบางคนก็บอกว่ารอบที่แล้วก็มีนะ เคยมีร้านอาหารนำกิมจิที่เหลือจากลูกค้ากิน หลังจากนั้นเอามาผสมใหม่แล้วให้ลูกค้ากินต่อเปล่าก็ไม่รู้ เหมือนกับว่าออกข่าวแวบๆอ่ะ รอบนี้เป็นร้านไก่ สงสัยอวสานแน่ๆเลยอ่ะ บางคนบอกว่าเป็นแบบนี้นี่จะโทษเจ้าของหรือว่าโทษพนักงานดีเนี่ย บางคนก็บอกว่าแบบนี้แหละเขาถึงไม่อยากจ้างคนไทยแล้วไง สงสัยเพิ่งมาเกาหลีหรือเปล่าโดยมีคนมาบอกนะคะ บอกว่าพวกที่รับแรงงานรายวันก็จะทำทุกอย่างนี่แหละ แต่ละวันทำอะไรไม่ซ้ำกัน ประมาณว่าไม่รู้ว่าจะมาประจานเกาหลีหรือเปล่าว่าไม่มีคุณภาพ แต่ว่าเรียกว่าโดนชาวเน็ตรุมเยอะมากๆเลยอะตอนเนี้ย บางคนบอกว่าแบบนี้แหละ เจ้าของสวยแน่นอนบางคนบอกแบบนี้ก็น่าสงสารนายจ้างนะเจ๊งย่อยยับเลย พูดอะไรก็ไม่ได้ ส่วนคนไทยแล้วก็โอ้โหสงสัยจะจบไม่สวย บางคนบอกว่าของกินของใช้มาเอาเท้าเขี่ยออกสื่อแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ย บางคนนะบอกว่าทำแบบนี้เรียกว่าชื่อเสียงคนไทยเสียหายหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดเป็นข่าวขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย คนเกาหลีเขากินไก่เยอะมากเลยนะ และไก่ที่ขายก็มีทั้งคนต่างชาติแล้วก็คนไทย เรื่องแบบนี้คือเรื่องใหญ่เลยนะ สามารถโดนสั่งปิดโรงงานได้เลยอะบางคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเขาไม่อยากมาทำงานแบบนี้ที่เกาหลี เขาก็กลับเมืองไทยไปก็หมดเรื่องเนาะ มาตัดโอกาสคนทำมาหากิน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาทำแบบนี้เพื่ออะไร เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆด้วยสิ บางคนบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วอายแทนเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นคนไทยที่มาเกาหลีแบบผิดกฎหมายยังไม่พอ ยังจะมาประจานเขาอีก คือแบบว่ารับไม่ได้จริงๆ ดูเหมือนแบบอยู่ดีไม่ว่าดีอะทำไมต้องมาหาเรื่องใส่ตัวด้วยก็ไม่รู้ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ